คร
ค่ะ สัวัสดีค่ะ
บสวัสดีแม่พันธุ์นะครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็เดินทาง
ค่ะ เอฟซีทุกท่านแล้วก็แอดมินทั้งสอง
ครับผมวันนี้ก็เดินทางมาขอแนวทางของแม่พันธุ์เนาะหลังจากปล่อยชุดต่องวดไปนะครับ เอฟ ซี ถูกกันเยอะไหมแม่งวดก่อน
ถูกเยอะอยู่
โอ
ตรง้ที่ไปทำพิธีอยู่ขอนแก่นเขาก็ว่าเขาถูก
ครับ
เขาถูกน้อย แม่ถูกตัวละร้อยเอง
ถูกตัวไหนแม่
สองหกเนาะ ตอนตอนทำน้ำมนต์อะตอนนั้นแม่ก็ลืมบอกไปเลย
สองหก อ๋อสองหกสองแล้วสองสี่ถูกไหมแม่
สองสี่ไม่ถูก
อืม
ไม่ได้ซื้อตามตอนแม่ออกคลิป แต่ซื้อตรงที่ไปทำน้ำมนต์มันออก ออกเก้าเก้าสามแล้วก็สองเขาจับใส่เอา
อืมเก้าสามสอง
แล้วก็ศูนย์หกสามนี่ลงเยอะ
อืมครับและอันสองสี่ที่แม่บอกถูกในช่องมีคนซื้อไหมแม่
ซื้อก็ซื้อเยอะอยู่ ทางเขตสุรินทร์ก็ถูกเยอะ ทางกระสังก็ถูกเยอะ
ครับ
แต่ก็คนแก่เนาะ เหมือนกับแม่นี่แหละ ซื้อยี่สิบสามสิบยังว่า แต่ก็ถูกเยอะอยู่
ครับ
ถือว่างวดนี้ก็ถูกหลายคนอยู่นะ
โอ้ถูกหลายคนอยู่
เกือบหมดบ้านนั่นแหละ
โอ้ถูกหมดบ้านเลยหมอแม่
ทางไปทำพิธีนั่นทางขอนแก่นก็ ก็ถูกกันเยอะนะ เครือญาติเขา
ครับ
สิบกว่าคนละมั้งหรือยังไงเห็นโทรมาบอกลูกน้อย
อืม ครับ อ๋อหมายถึงแบบพวกลูกศิษย์ลูกหาที่เขาถูกกันงี้ใช่ไหมแม่
ที่เขาไปดูที่เราทำพิธีให้
ครับอืม
ลูกหลานเขา
ครับเขาถูกกันเยอะ
จ้ะ
อืมส่วนใหญ่ถูกกับเลขของทำพิธีกับเลขคุณแม่นี่ใช่ไหมครับ
ถูกสองสี่กับสองหกนี่แหละ
สองสี่กับสองหก
ตอนไปทำพิธีขอนแก่นเขาได้สองหก
ครับ
ตอนที่แม่ออกคลิปแม่บอกไปสองสี่เนาะ
สองสี่
ตอนเย็นตอนเช้า ตอนเช้าวันออกก็บอกได้ทั้งบนทั้งล่าง
อื
สองสี่กับสองหก
ม โอ้
แต่ไม่ได้สามตัว
ครับ
เสียดายเนาะ
เสียดายได้สองตัวบนล่างแต่ไม่ได้สามตัว
จ้ะ
อ๋อ งวดนี้ถูกงวดที่เท่าไหร่แม่สิบสิบเอ็ดสิบสองงวดใช่ไหมแม่
สิบสองแล้ว
สิบสองงวดแล้วอืมถือว่าถูกติดติดมาเลยเนาะสิบสองงวดนี้ตาเป็นคนให้ทั้งหมดไหมแม่
จ้ะ ก็ฝันก็ตีความฝันแล้วก็ตาเขากระซิบบอก
อืม
ส่วนมากจะตีความฝันถูก
เออส่วนใหญ่สิบสองงวดนี้ตาเป็นคนให้อย่างเดียวเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เออถือว่าตาท่านนี้ก็บุญบารมีเยอะพอสมควรเลยเนาะแม่เนาะ
ตาทั้งภูมิบ้านทั้งภูมินานะ
อืม
ทั้งตาทั้งยายนั่นแหละ
ครับ ครับ
เข้าฝันก็ให้ตีง่าย
ครับอืมคุณแม่คิดว่างวดงวดที่งวดที่สิบสามนี่ตาจะให้ไหมแม่
ก็ฝันก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างนะเมื่อคืนนี้
ครับ
แต่แม่ตีออกมาเป็นสามสองเก้า
อืมตีออกมาจากไหนแม่
ตีออกมาจากความฝัน
ครับ ตีตียังไงแม่แม่ฝันยังไงลองเล่าให้แอดมินฟังหน่อยแม่
ไม่รู้จะจะคิดมากหรือเปล่านะ
อืม
ฝันเกี่ยวกับหมู่บ้านเราทั้งสองสองเขตนี่แหละ
อืม
คนแก่มาบอก
ครับ
แก่ก็เก้าเนาะ แล้วเขตเขตนี่ก็ คนแก่เดินไปทางเขตนู้นเข้ามาสามคนทางนี้ก็คนแก่สองคนเดินไปหากัน
ครับ
กตีเป็นสามสองเก้า
สามสองเก้า
จ้ะ
อื
เขาไปพูดเรื่องอะไรกันก็ไม่รู้เห็นนั่งคุยกันอยู่ตรงสามแยก
ม คนแก่ป่ะแม่
จ้ะ ก็เลยตีเอาสามสองเก้า
อืม
แม่จะเป็นกังวลเรื่องเขามีเรื่อง อะไรที่ดูข่าวแล้วมั้งถึงได้ฝันไปเรื่อยเปื่อยหรือยังไงไม่รู้แต่ว่าตีออกมาก็เป็นอย่างนั้นเนาะแต่จำได้แค่นี้แหละตรงความฝันนะ
อืม อื
อีกอีกตัวหนึ่งก็คือ
ม
สองตัวนะแม่จะเอาแปดสี่กับ หกแปด หกเก้า
อืมครับ
นี่สองตัวล่างตัวนี้
ครับ สามสองเก้า
สามสองเก้าแปดสี่ หกแปดหกเก้า
อืมครับ
สองตัวสามตัว
ในความฝันนี่ฝัน ในความฝันเป็นใครแม่ในความฝัน
ความฝันคนแก่ไปนั่งคุยกันตรงสามแยก
ครับ
คนแก่เขต เขตทางเขตนางรองน่ะ
ครับ
คือหมู่สาม แม่ก็จะตีเอาง่ายๆหมู่สามจะตีเป็นสามเนาะ
ครับ
ก็มาก็สามคนนั่งคุยกันตรงสามแยก แล้วทางเราก็ไปสองคน
ครับ
ก็ตีเอาสอง จะตีเอาสองเก้าสามเก้าหรือว่าจับใส่สามตัวเลยสามสองเก้า
อืมสามสองเก้า
จ้ะ
อืม ก็คือคนแก่ก็เก้า
ทีนี้ คนแก่ก็เก้าสามแยกก็สามแล้วทางทางนี้ก็ไปสองคน
อืม
ไปนั่งปรึกษากันอะไรก็ไม่รู้ตรงสามแยกตรงศาลตาตาปู่อุดมน่ะ
ครับ
เขานั่งคุยกัน
อืม
แม่ก็เดินไปไหนไม่รู้ไม่ไปเห็นเขา
แล้วแล้ว
ครับ
สองตัวคุณแม่ตียังไงคะคุณแม่
แปดสี่เนาะ
อืมแม่ตีให้มันแคบๆกว่านี้ได้ไหมแม่บางทีมันจะหลายตัวเกินไปอย่างเงี้ยครับ
แปดสี่ เอาสามสองเก้ากับแปดสี่
สามสองเก้ากับแปดสี่
ใช่
อืม ครับอันนี้ตีแบบ
แปดก็ตีตีความฝันที่ฝันรุ่นแรกนั่นแหละปลาก็แปด
ครับ
ทีนี้แม่ก็เป็นผู้หญิงก็ตีเป็นสี่
ครับ
อีกหางเท่านั้นแหละ
อืมแปดสี่ อืมสามสองเก้ากับแปดสี่
จ้ะ
นะครับก็คือตีจากความฝัน
จากความฝัน
ฝันนานหรือยังแม่
ฝันเมื่อวานคืนวาน คืนคืนก่อนเมื่อวานนี้ก่อนที่จะไปซื้อของมาทำพิธีให้เขา
ครับ
ฝันแล้วก็ลุกตอนเช้าก็ไปซื้อของมา
อ๋อทำพิธีอะไรแม่
แล้วก็จะทำพิธีให้ ทางเชียงราย
ครับ
เดี๋ยวถามลูกน้อยเอารายละเอียด
อืม อ๋อ
เขาคุยโทรศัพท์กันแต่จะทำให้อยู่
ครับ
นี่แหละกำลังเตรียมงานอยู่
อ๋อกำลังเตรียมทำอันพวกบายศรียังไงใช่ไหมแม่
บายสีไม่ไม่นี่ทำเป็นชั้นไอ้นั่นเลย
อืม
เป็นชั้นเขาเรียกชั้นอะไรนพเคราะห์
ครับ
นพเคราะห์ เจ็ดชั้น
ครับ
อีกอีกอันก็สามอีกอันก็หนึ่ง
ครับ
ทำพิธีใหญ่ให้เขา
ทำพิธีใหญ่ให้เขาเลย
จ้ะ
อืมแล้วที่คุณแม่บอกว่าจะไปเทปูนให้ตายังจะเทอยู่ไหมแม่
ยังจะเทแต่ยังไม่ว่าง
อืม
จะรอวันใกล้ๆวันนู้นแหละ
ครับ
หรือว่าจะรอ เดือนสิงหา
อ๋อทำไมล่ะแม่
รองวดนี้ก่อน
อ๋อรอให้งวดนี้ถูกสามตัวตรงๆเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อืมแล้วงวดนี้ถ้าเกิดถูกเรียกตาถูกอีกคุณแม่ได้บนอะไรไว้ไหมแม่
ไม่ได้บนก็พูดว่าจะเทปูนให้ท่านแต่งวดที่ผ่านมานั่นแหละ
อืม
งวดนี้ได้ไม้ได้อะไรยกให้ท่านแล้วก็จะเทปูนให้หอยข้าวมั่งนะแม่เออ ทั้งแม่ภูมินาทั้งพ่อภูมินาก็อธิษฐานเขา
อื
บอกเขาไป
ม ครับ
อันที่จริงเราก็เรียกปู่กับย่าเนาะ
ครับผมตากับปู่กับย่าอย่างงี้เนาะแม่เนาะ อืมเพราะว่าตานี่แกก็ให้มานับครั้งไม่ถ้วนแล้วเนาะแม่เนาะ
ให้
อืม
ให้ตลอดตั้งแต่ตอนที่ ที่ยังไม่มาทำคลิป
ครับ
ถ้าจะนับดูโอ้ตลอดทุกปีนั่นแหละถ้าไปขอไม่เคยหลุด
อืม ครับก็คือมัน
ไม่ได้สามตัวก็สองตัว
ครับ ก็คือมันก็ถูกมาทั้งปีอย่างงี้ใช่ไหมแม่
ถูกเรื่อยถ้าไปขอท่าน
ครับ
ถูกตลอดทุกงวดนั่นแหละ
อืม
งวดไหนไปทำพิธีทางไกลเราก็ไม่ได้
ครับ
ไปขอท่านแต่ทางไกลก็แม่นเหมือนกัน
ครับ แต่ว่าถ้าไปขอตานี่ไม่ค่อยพลาดเลยใช่ไหมแม่
จ้ะ ไปขอท่านไม่เคยพลาด
อืม ครับ
ส่วนมากก็จะเข้าสองตัวซะมากกว่าเนาะ
แล้วมีสามตัวไหมแม่
สามตัวรู้สึกว่า ปีที่ไปยกกระท่อมใหม่ๆนะแม่ถูกอยู่
ครับ
สามตัวตรงๆ
อ๋อ
ตอนนั้นได้ไปใช้ธกสปานกลางก็หมด
โอ้
ถูกร้อย ร้อยคูณร้อย
อื
สามตัวตรงๆเลย
ม ถูกจนได้ปลดหนี้ธกสเลยบ่แม่
ใช่
อืมแต่ก่อนตอนที่ได้ศาลให้ตาใหม่ๆ
ตอนยกศาลหลังเก่า
อืม อ๋อตอนยกศาลหลังเก่า
จ้ะ
อื
ทีนี้ก็
ม
มันก็ติดมาเนาะธกสมากับ มันก็ไม่รู้แล้วทีเดียวหรอก
ครับ
เรากู้ใหม่ก็ติดใหม่มาอีก
ครับ
เดี๋ยวรอปีนี้นี่ ตั้งแต่ไปทำพิธีขอท่านนะไม่เคยหลุดเลยเนาะ
อืมคิดว่างวดนี้เลยจะได้ไปโปะหนี้อีกเนาะแม่เนาะ
เออขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะ
อืม สาธุแล้วก็ เอฟ ซีทางช่องนี้ก็รอเยอะนะแม่
สาธุ จ้ะ
เพราะว่าก็มีแต่คนแบบอยากปลดหนี้ปลดสินอยากมีโชคมีลาภกันทั้งนั้นเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
นะครับก็แบ่งปันกันไปนะครับเผื่อ เอฟ ซี ท่านอื่นมีโชคมีลาภจะได้มาร่วมกันเทปูนให้ตาเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เออแล้วก็คุณแม่จะเอาอันผ้าสแลนไปมุงด้านบนด้วยใช่ไหมแม่
ก็มุงแล้วนะ
มุงแล้ว
ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ๋อก็คือที่ทำเอาไว้เนี่ยเอาไว้ไปขอเลขตาโดยเฉพาะเลยใช่ไหมแม่
เวลาเราไปนั่งจะได้สะดวกหน่อย
อ๋อ
จะได้ร่มไม่ร้อนเนาะ
เออมีร่มแล้วก็มีปูนแล้วก็ไปปูสาดนั่งงี้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อืมเวลาไปขอตาจะได้สะดวกสบายกับแอดมินกับคุณแม่เนาะกับอาจารย์น้อย
ทุกท่านที่แวะไปขอ
นะครับ ครับ อืม
ถ้าใครเขาแวะไปขอเขาก็ได้นะ
ครับ
เขาแอบไปขอดูเหมือนปีที่แล้วก็แอบไปขอเขาก็ได้สามตัวตรงๆเหมือนกัน
แอบไปขอบ่แม่
เขาไปจุดธูปขอ
อ๋อแม่
ดวงของเขา
ครับ
มันอยู่ที่ดวงเหมือนกันนะ
ครับ
ถ้าดวงเราได้สองตัวมันก็จะอยู่แค่สองตัว
ครับ
เวลาดวงขึ้นก็ได้สามตัว ไปจุดปุ๊บได้สามตัว
อืม ครับ
ทางไกลนู้นลูกศิษย์มาจากทางไหนเนาะปีนั้นนะ
เออ
รู้สึกว่าร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
จ้ะ
อืมมาขอเองเลย
มาขอเองมา
อือหือ
มาทำพิธีที่นี่แล้วก็แวะไปขอ
ครับ ครับแสดงว่าไม่ใช่แค่แม่นะที่ไปขอได้เนี่ยคนอื่นมาก็ขอได้เหมือนกันเนาะแม่เนาะ
คนอื่นเขาไปขอจุดธูปขอก็ได้เรื่อย
ครับ
แล้วแต่ละโอกาสที่เขาแวะไปขอได้นะ
อืม
แต่แถวบ้านเขา เขาก็มีดีของเขาแล้วเนาะ
ครับ
ชาวบ้านเขาก็รอฟังคำของแม่นี่แหละ
ครับ
ไม่ได้ตัวไหนบอกไปหลายตัวเขาก็เสียงซื้อก็ถูก
อื
สองตัวนี่แหละ
มครับผม
ส่วนมากมันนานๆมันจะเข้าสามตัวเนาะ
เออ
เราก็อยากให้ได้สามตัว
ครับ
แต่งวดนี้ขอแตกสามตัวทีเถอะตา
ถ้าไม่ถ้าไม่ตรงก็ได้โต๊ดก็ยังดีเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืม เพราะว่างวดก่อนสองสี่ออกตรงๆเด้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
สองตีไม่ต้องกลับเลย
สองสี่ เออสองสี่สองหกเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืมแล้วงวดนี้ คุณแม่คิดออกหรือยังแม่ว่าจะอาจารย์น้อยจะพาไปขอวันไหนแม่
ทีแรกว่าจะทำพิธีตัวนี้แล้วก็จะให้แอดมินมาถ่ายทำตอนเย็น
อื
พอดีแอดมินมาก่อน
ม อ๋อเอาจะทำพิธีวันนี้บอกแม่
เย็นนี้แหละ
เย็นนี้อืม
อืม พิธีอะไรคะคุณแม่
เขาจะเสริมดวงให้ลูกศิษย์อยู่เชียงราย
โอ
อ๋อค่ะ
้
ทำพิธีใหญ่
โอ้ เสริมดวงงั้นไม่เป็นไรเนาะถ้าเกิดอาจารย์น้อยทำวันนี้เดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาหาอาจารย์น้อยก็ได้
รอเอาขันน้ำมนต์เนาะ
เออรอขันน้ำมนต์ก็ได้
รอขันน้ำมนต์
ค่ะ
เออ
หรือจะเอาเย็นนี้หรือจะรอไปขอตา
อืมมึกขอตาดีกว่าไหมแม่เพราะว่าตากำลังให้ในช่วงนี้
ท่านดีใจได้ศาลนี่
เออท่านดีใจได้ศาลใหม่แล้วก็เดี๋ยวเผื่อได้เทปูนได้มุงสแลนให้ท่านท่านจะได้ไม่ร้อนอย่างนี้เนาะแม่เนาะ
ก็ ก็วันนั้นไปทำทะเลนมากลับมาแม่ก็มาฝัน
เออฝันยังไงแม่
ก็ฝันที่ไปจับปลากับท่าน
โอ
วันนั้นไป้ทำทะเลนกลับมาแล้วนะ
ครับ
ทำร่มเรียบร้อยแล้วเอาตรงกระถางดอกไม้ไปวางเป็นแถวประดับไว้อย่างดีแล้วนะ
ครับ ครับ
ถ้าไปก็จะได้วิวงามๆอยู่
อันฝันรอบแรกเจ็ดสองหนึ่งนี่บ่ค่ะแม่
จ้า
ฝันว่าจั่งใดก่อค่ะแม่
อืม
แล้วแม่ฝันว่า จับปลา จับปลาสองคนจับก็เจ็ดสองก็ตีสองแล้วไอ้ปลาก็ได้ตัวเดียว
โอ้
ทีนี้มาตีอีกหางหนึ่งก็คือปลาก็แปด ตีอีกหางหนึ่งนะแม่ก็เป็นผู้หญิงก็ตีเป็นสี่
ครับ
เมื่อกี้ที่บอกไป
อืมครับ
แล้วก็ เมื่อคืนวานฝันว่าตา ปู่อุดมคงจะเป็นปู่อุดมคุ้มบ้านเนี่ยก็ปู่ทางบ้านเรานี่แหละไปนั่งคุยกันตรงสามแยก
ครับ เออ
ก็ตีออกมาได้สามสองเก้า
โอ้ได้ยินไหมแม่ว่าอันท่านคุยอะไรกันแม่
เขาเห็นเขานั่งไกลๆแม่ก็เพิ่งเดินไปก็แต่ว่ามองเห็นชัดนะเหมือนภาพถ่ายหนึ่งอ่ะ
ครับ
จะขึ้นขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็คุยกันหน้าดำคล้ำเครียดเชียวมีเรื่องอะไรกันเนาะก็เลยเดินไปดูยังไม่ได้ ยังไม่ได้ที่จะไปฟังอะไรเขาเลยตื่นก่อน
อืม ครับ
อืม
เรื่องความฝัน
ครับ
ตื่นขึ้นมาโอ้ยใครปลุกแม่เนาะแม่กำลังฝันจะเอาตัวเลขกับปู่
ค่ะ
อื
บ้าน
ม
พูดกับลูกตื่นขึ้นมาก็บ่นเขา
ครับ
โอ้ก็มันสายแล้วแม่ตื่นเถอะเวลาแม่ฝันจะได้ตัวเลขน่ะมันจะตื่นสายอย่างนั้นแหละ
อืม อื
จะตีสี่ตีห้าหกโมงกว่าถึงได้ตื่น
ม ครับ อืม
วันฝันน่ะ
ครับ
จะไม่ได้ทำบุญหรอกตื่นไม่ทัน
เออ ครับแม่วันฝันนี่ก็คือตื่นสายเลย
เดินสายเลยไม่ทัน
เพราะว่ามันมันฝันก่อนสิแจ้งใช่ไหมแม่
ก่อนตีสี่ตีห้าเหมือนเดิม
เออ
ถ้าแม่ฝันแต่หัววันน่ะจะไม่แม่นนะ
อืม
ถ้ากลางดึกก็ไม่แม่นจะฝันตอนเช้าเนี่ย
ครับ
จำได้แล้วก็
อืม
ตีออกมาก็แม่น
ครับ ขออนุญาตถามแม่หน่อยแม่ เอฟ ซี ลูกศิษย์ลูกหานี่ที่เคยถูกกับแม่กับอาจารย์น้อยเยอะๆนี่ถูกกี่บาทแม่
ขอนแก่นเขาว่าเขาถูกน้อยแม่หนูลงร้อยเดียวสองตัว
แบบคนที่เคยถูกเยอะๆอย่างเงี้ยแม่
เคยถูกเยอะๆก็เมื่อครั้งที่ได้เออ อะไรนะใกล้เคียง
อืม อ๋อเลขอันรางวัลใกล้เคียง
รางวัลใกล้เคียงตอนนั้นห้าใบ
ครับ
แล้วก็มาถูกงวดที่ผ่านมาน่ะก็งวดก่อนใช่ไหม
ครับ
ที่ว่าพันกับห้าร้อยและอีกคนหนึ่งสามตัวร้อยหนึ่ง
ครับ อืม
ได้วันออกสายแล้วโทรมาใกล้เที่ยงแล้ว
โอ้แสดงว่ารวมเป็นเงินนี่เยอะมากเลยเนาะแม่เนาะหมายถึงคนที่เคยถูกกับคุณแม่กับอาจารย์น้อยอย่างเงี้ยแม่
เขาถูกเยอะเขาก็ช่วยเรามาเยอะหนี้สินเขาก็มีเนาะแล้วแต่จิตศรัทธาก็จะช่วยเรามา
เออ อืม ครับผม
เราไม่มีจิตใจไปบังคับใครได้หรอก
อืมอันนี้แล้วแต่บุญเนาะ
อันนี้แล้วแต่ความศรัทธาของเขา
ครับผม
แล้วแต่เขามีจิตใจเมตตาจะร่วมบุญเรามาได้เท่าไหร่
ครับ อืม
ก็แล้วแต่กำลังกันแล้วกันเนาะ
ครับผม อืม แล้วแต่ศรัทธาปู่กับย่าเนาะ
แล้วแต่ศรัทธาใช่
อืม ถ้าอยากร่วมสร้างให้ตานะครับผมก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวโค้งโค้งสุดท้ายเนี่ยให้แม่พาไปขอตาหน่อยได้ไหมแม่
แม่พาจ้ะ
ลองดูเนาะ แบบ แต่จุดธูปนี่ก็เกือบถูกสามตัวนะแม่สามสี่
โอ้ ไม่รู้ตัวท้ายมันอะไร
อืม
ได้เห็นหางหาง
เราไปตีสามสี่ศูนย์เนาะแม่เนาะ
สามสี่ศูนย์โอ้
ค่ะ
เออ
สามเออใช่สามสี่หกสามสี่
สามสี่หกกับสามสี่ศูนย์ลองตีสามสี่สองนี่สามตัวโต๊ดเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อืม นะครับคิดว่าตาจะต้องให้อีกแน่นอนเพราะว่าตาเพิ่นได้สารแล้วคงจะอารมณ์ดีแล้วเนาะแม่เนาะ
ได้สารแล้วอารมณ์ดีที่ที่ฝันได้นะอารมณ์ดีพาไปจับปลาคืนแรกเลยน่ะ
อืม ครับ อืม
ก่อนที่แอดมินจะมาถ่ายครั้งแรกเอ่องวด
ครับ
ผ่านที่งวดนี้ไปแล้วก็มาถ่ายทำเมื่อครั้งก่อนเนาะ
ครับ
ก่อนนะชวนจับปลา
อืม ถือ
ทีนี้แม่เห็นปลามันวิ่งในน้ำแม่ก็โอ้ดีใจไปจับจับยังไงก็แม่ปลามันวิ่งในน้ำได้ตัวเดียว
อืม
ท่านก็มาจับช่วย
ได้จับปลานี่ก็ถือว่าเป็นนิมิตฝันที่ดีแล้วเนาะแม่เนาะ
แม่ก็ว่าฝันดีอยู่แต่ว่ามันได้น้อยคงจะได้สองตัวเหมือนเดิมแล้วมั้งนี่
อื
เนาะ
มครับเนาะนะครับสามตัวสองตัวก็ขอให้ตาให้
ค่ะ
ขอให้ตาให้ได้โต๊ดก็ยังดี
อืม อืมขอให้มันถูกเนาะแม่เนาะ
อืม
จ้า
จะสามตัวสองตัวก็ไม่เป็นไรนะครับ
แต่ว่าอย่าลืมเลขธูปที่คุณแม่จุดวันนั้นเนาะวันวันโกนวันพระ
ห้าแปดศูนย์เลขสวยด้วย
อืม
อืมห้าแปดศูนย์เนาะนะครับโอเคเนาะยังไงฝากติดตามแนวทางของคุณแม่โค้งสุดท้ายด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเดี๋ยวจะมาสรุปแนวทางให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี เนาะช่วงนี้ก็กำลัง มีปัญหา
มีปัญหาเขตชายแดน
เออเขตชายแดนกำลังรบกันเอายังไงก็
อืม
ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่แถวชายแดนเนาะ
และแหล่งข่าวเราก็มีด้วยเนาะทาง
ก็ให้ เออ
ส่งกำลังใจไปช่วยทาง
ชายแดนนะคะ
เออ
ชายแดนช่วยทหาร
อืมส่งกำลังใจไปช่วยขอให้ปลอดภัยเนาะแม่เนาะ
จ้า
เนาะนะครับขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ใจ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของแม่พันธุ์เพิ่มมาสามสองเก้าแล้วก็แปดสี่นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ